อายารถมาเปล่า
ย้ายจักรยาน
เอาใส่เลยนะ
วาง
ฝ่าผมจะกลับ เอาไปทำกินครับผม หายไปเลย เห็นไหมเห็นไหม มันต้องย้ำมันต้องย้ำ ตัวนี้แหละตัวนี้แหละโอ้โห ตัวนี้กัดแบบท้ายเรือตัวนี้น่าจะมี 3-4 โล สวัสดีครับ นี่ ดูซิวันนี้มากับใคร มากับระดับมือโปรทั้งนั้นเลยนะครับผม
ตีปลาจนมือลอกอ่ะ
วันนี้ผมมาอยู่ที่คลอง20นะครับผมไม่รู้ว่าเขาเรียกคลอง20หรือเปล่านะแต่คิดว่าน่าจะเป็นคลอง20นะครับ ก็ขับรถดูหมายกันมาเกือบชั่วโมงเลยนะครับผมก็มาเจอคลองนี้นะครับหมายค่อนข้างที่จะโอเคนะน้ำสวยแล้วก็น้ำแบบค่อนข้างที่จะดีนะครับเดี๋ยวเราลองเอาเรือนะครับลงไปตกปลาดูนะครับผมวันนี้ก็ลองหาช่อนชะโดนะครับผมใช่หมายสวยนะครับหมายจะดูจากหมายแล้วโอเคเลยนะครับแต่ปลานี่ไม่รู้ครับผมต้องไปลุ้นดูในน้ำนะครับเดี๋ยวลองลุยกันเลยครับผม ไป let's go ช่อนนะครับตัวนี้ <coughs> เบ็ด 1O มันจะใส่ได้พอดีเลยนะครับ นี่ ไง เฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าว นี่เหยื่อตัวเล็กๆเราจะเอาไว้หยอดปลาช่อนนะตามหลุม สำหรับงานชะโดนะครับเราก็จะใช้เป็นใจร้ายเหมือนเดิมนะครับผม เหยื่อใหญ่ปลาใหญ่ ไปแล้วไม่รอแล้ว ไง เป็นเหยื่อที่ตี skipping โคตรง่ายเลย ตีดีด้วย ชอบใช้ไม่เบื่อเลยตัวนี้ ดูชะโดครับตามผุตามซุ้มนะ ดูเลาะริมนี้ไปก่อนมันล่มอยู่ เผื่อมันมีแบบ ตัวมาแอบแอบอยู่นะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับตอนที่ ไม่มีเรือนะก็จะตีตามผักตบแบบนี้เลยครับก็จะพอมีตัวออกมากัดนะครับแต่มันต้องตีนานหน่อย แต่ตอนนี้มีเรือแล้วก็หาซุ้มอย่างเดียว อุ้ย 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 โอ้อุ้ย อุ้ย ส่งแล้วนะเนี่ย มีตัว เนี่ยครับตัวแรกนะครับไปแล้วเมื่อกี้นะครับเห็นไหมมันมีตัวอยู่ในซุ้ม ตีแบบผ่านๆมาเองนะออกมาซัดเลยนะครับผมแล้วก็ส่งนิดนึงนะครับพอวัดแล้วมันเบาขึ้นมาเลย มันน่าจะแบบคายออกมาก่อนอะ ไม่รู้มันจะเอาอีกป่ะเดี๋ยวลองย้ำอีกสัก แป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวลองขยับดูแบบมีลุ้นนะในซุ้มมีลุ้นนะตอนนี้ ลอง นวดหน่อยซุ้มนี้ มีตัว หายไปเลย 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 นี่ไง นี่ไง เห็นไหมเห็นไหม ย้ำจนโดนย้ำจนโดน เห็นไหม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  เห็นไหมเห็นไหม ไงมันมีตัวมันมีตัวตรงนี้ โอ้ย เห็นไหมเห็นไหม มันต้องย้ำมันต้องย้ำ ตัวนี้แหละตัวนี้แหละโอ้ยตัวนี้แหละ โอ้ย มันต้องย้ำมันต้องย้ำ ชึบ โอ้โห ตัวนี้4 โล โหดูดิ โห4 โล 4 โลกว่าๆได้เลยครับตัวนี้ เบิ่ม เช้านี้ ที่คลอง20ยายโอ้โหรอดแต่เช้า นะตียังไม่ถึง20ไม้เลย นี่นะครับผม ใจร้ายพิมพ์ ขัดครึ่งขัดครึ่ง แต่โคตรคุ้มโคตรคุ้มโอ้โหดูดิ สุดยอดเลยอ่ะตัวเนี้ย เปิดประเดิมด้วยเช้านี้ครับผมตอนแรกผมกะว่าจะปล่อยนะ แต่เนี่ยมันเข้าตาดูดิ เดี๋ยวตัวนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัวนี้เก็บไปทำอาหารก็ได้ครับผม เก็บไว้ใต้ท้องเรือนะ โอเค ใจร้ายพิมพ์ yes วันนี้รอดแล้วครับผมหลังจากนี้ก็หาแต้มต่อนะครับผม มาดูกันว่าจะมีสักกี่แต้มนะวันนี้ สุดยอดเลย ซุ้มกอไผ่ เมื่อกี้ ขาดไปละเปลี่ยนตัวนะครับผมลองเป็นสีดำบ้างนะครับ คุ้มละ1ตัวกับปลาไซส์ขนาดนี้นะครับผม ถือว่าคุ้มมากเลยซองหนึ่งมี4ตัวนะครับ120 บาทเองนะ รอดแล้ววันนี้เป็นดำท้องเขียวครับน่าจะสีเดิมปะเมื่อกี้ใช้สีอะไรเมื่อกี้ใช้สีเขียวนะ เดี๋ยวลองเป็นดำท้องเขียวดูนะครับ ไง แล้วมัน ตรงงานชะโดอ่ะมันเล้าอ่ะ มันไม่กัดมันจะไปทนไหวเหรอ เนี่ยครับผมนะเราก็จิกลงไปแค่หน่อยเดียวนะครับเนี่ยให้แค่ตัวเบ็ดมันไม่โผล่ขึ้นมานะครับเหยื่อมันก็ไม่เสียรูปทรงนะครับ มันก็ตีดังน้ำดังเหมือนเดิมนะครับผม หลายคนก็มีทักมาถามนะเวลาเกี่ยวเหยื่อเกี่ยวยังไงนะครับผมใช้วิธีการจิกเข้าไปที่เนื้อยางหน่อยนึงนะครับให้ตัวเบ็ดมัน เก็บคมตัวเบ็ดนะครับผมเวลาเราตีไปมันจะได้ไม่ติดหญ้าติดสวะนะครับนี่ พอมันหลุดเราก็จิกเข้าไปใหม่นะครับขยันดูบ่อยๆครับ <coughs> มันเป็นปกติอยู่แล้วนะของเหยื่อยางครับคือ มันถามว่าเรื่องขาดเรื่องอะไรมันเป็นปกติอยู่แล้วมันเป็นเยอะด้วยความที่มันเป็นยางอ่ะมันขาดอยู่แล้วฮะ ยางตัวไหนมันก็ขาดเหมือนกันครับผม มาลองดูข้างหน้านะครับตรงนี้ก็ซุ้มใหญ่อยู่นะครับสวยอยู่นะ ไม่รู้ว่ามีตัวเปล่า แต่ดูแล้วน่ามีมากเลยนะ ปลาช่อนนะครับเนี่ยตามแนว ผักตบอย่างเงี้ย น่ามีนะปลาช่อน นั่นไง ไปแล้วครับ เห็นไหม นี่ไง นี่ไงเห็นไหมมาแล้วปลาช่อนโอ้โห แนวผักตบนะครับมีตัวจริงๆ นี่ครับผมอีกหนึ่งตัวนะครับปลาช่อนนะครับไซส์ก็สัก3 ขีดได้นะตัวนี้ไซส์ก็กำลังดีนะครับว่าเดี๋ยวปล่อยไปนะครับตัวนี้ก็เป็น ไอ้ป้อง JR นะครับผมเหยื่อตัวใหม่จากค่ายพิมพ์นะครับตรงงานปลาช่อนเลยนะครับผม เดี๋ยวปล่อยไปก่อนตัวนี้ เนี่ยใส่กับตัวเบ็ด 1O นะครับ เดี๋ยวลองใส่ให้ดู นี่ตัวนี้เลย ขนาดแค่ 3.5 เซนนะครับผม เอ้ย ขนาด 6.5 เซนไม่ใช่ 3.5 เซน ขนาด 6.5 เซนนะครับตัวเหยื่อน้ำหนัก 3.5 กรัมนะครับเนี่ยใส่กับตัวเบ็ด 1O นะครับผม จะเกี่ยวเข้าไปตรงๆเลยนะครับ เหมือนตกเท็กซัสเลยครับง่ายๆนะครับ เป็นเหยื่อที่ใช้งานค่อนข้างง่ายแล้วก็ปลากัดดีด้วยนะมันไม่ค่อยระแวงอ่ะเหยื่อตัวเล็กๆอย่างเงี้ย กัดแบบเต็มปากเต็มคำเลย นี่ นะทรงสวยนะครับ อันนี้สีม่วงนะครับหางใสนะครับผมเป็นสีเกล็ดนะครับ ปลาช่อนมาแล้วชะโดก็มาแล้ว วันนี้โอ้โหรอดแล้ววันนี้บอกเลยว่าเปรมแล้วครับผม2ตัวก็พอใจแล้วโอ้โหชะโดใหญ่แล้วก็ปลาช่อนไซส์สวยนะปล่อยไปแล้วปลาช่อน มันสมบูรณ์อยู่นะครับปล่อยไป ดูต่อครับผมสุดยอดเลยไอ้ป้อง นี่ ใกล้จะครึ่งวันแล้วครับยังไม่มีใครได้ปลาเลยนะครับผมมีผมได้อยู่คนเดียวนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เขาก็ชวนกันย้ายหมายนะครับผมเดี๋ยวเราก็ลองย้ายตามเขาดูนะครับเพราะว่ามากับเขานะครับเราก็ต้องย้ายไปกับเขานะครับผมถือว่าวันนี้ผมมารอดแล้วแหละแล้วเดี๋ยวไปดูหมายต่อไปครับผมว่าผมจะไปปลดล็อกกับหมายต่อไปได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวจะไปลุ้นชะโดอีกหมายหนึ่งนะครับผมว่าจะโดนหรือเปล่านะครับผมตอนนี้ลมเริ่มแรงแล้วด้วยป่ะเดี๋ยวเรารีบยกเรือขึ้นรถครับผมย้ายหมาย let's go ตากแอร์ชิวๆแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะย้ายคลองกันนะครับผมตอนนี้ก็เอาเรือขึ้นรถมาเรียบร้อยแล้วครึ่งวันนะครับผลประกอบการก็ มีนะหนึ่งก็โดนได้ปลาเหมือนกันนะได้ตัวหนึ่งครับเป็นชะโด แต่ว่าปลา
8 โล
8 โล หมายถึงปลาเหรอ
8 กิโลได้ตวง8 กิโลได้ตวง
<laughs> ก็ผมเอาปลามานะครับปลาที่ได้เมื่อเช้านี้นะครับซึ่งถ้าปล่อยไปก็น่าจะตายนะเพราะว่าตานี่ทะลักออกมาเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ลองไปดูถ้าเจอบ้าน ยายข้างๆคลองนะครับริมทางหรือว่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวถ้าเขาอยากได้ก็เดี๋ยวเอาให้เขาไปนะครับผม แต่ถ้าไม่มีใครเอาก็เดี๋ยวกลับไปทำอาหารนะครับ แวะร้านค้าก่อนเฮ้ยอันนี้อะไรอะนมหมีเฮ้ยในนี้มีนมหมีด้วย เอาให้ผมลงได้ด้วยเด้อ
โอ้นี่จอดตรงนั้นละจะถอยรถเข้าลม
โอเค
ละไปลงตรงไหน
ไปแล้ว เดี๋ยวป้าให้ยายคนนี้ไปเลยเนาะ เอาน้ำแข็งขวดหนึ่งครับ
ทำอะไรกันเนี่ยค่ะ
ตกปลาจ้ะยาย
อ๋อ ตายยายยายทั้ง
ยายเอาปลาชะโดไปกินไหม
ไปตรงนู้นน่ะลงสบายเลยตรงที่ไปตรงนั้น
เอาปลาชะโดไปกินไหม
ยายไม่เคยกินกระโดด
เอาไปลองกินหน่อยไหม
ไปได้บานเลย
ได้ตัวใหญ่มากว่าผมจะกลับบ้านเดี๋ยวมันเน่าก่อน
หลายตัว
ตัวนึงเอาไหมเดี๋ยวเอามาให้
แล้วเองไม่เอาไว้เลย
โอ้ยกว่าผมจะกลับเย็นแล้ว
โอ้เย็นแล้ว
เดี๋ยวมันเน่า นี่เดี๋ยวเอาให้ มันตายแล้วครับ
อ๋อตอนนี้ก็ประมาณ3 โลได้ไหมไม่ได้
น่าประมาณ3 โลอ้วนมากเลยนะ
มันเอาไม่เอาหาขังอะไรขังไม่อยู่อะ
เดี๋ยวกว่าจะกลับเดี๋ยวมันเน่านี่มันยังเพิ่งจะตายมันยังสดอยู่ ให้ยาย เอายารถมาเปล่า
ย้ายจักรยาน
เอาใส่เลยนะ
เออวางแล้ว
ฝ่าผมจะกลับ
เออเออเออขอบใจหนูเว้ย
เอาไปทำกิน ครับผม เอาน้ำแข็งถุงหนึ่งครับแล้วก็
อะไรยาย
มีน้ำอะไรมั่ง
หนูเอาน้ำแข็งเอาไปเลยเดี๋ยวยายออก
เอาเอ็ม100ขวดหนึ่ง
หนู
ไม่เป็นไรครับยาย <laughs> ไม่เป็นไร
ยายออกให้
ไม่เป็นไรครับ
ตายยาย
19 บาทค่ะ ใครทำบ้าน ทำม
เออ
ถุงไหม
ไม่ต้องก็ได้ครับ
อันนี้เอาอะไรนะ น้ำเปล่าสิ
บัวขาวบัวขาวบัวขาว
ใกล้เสร็จยัง
เออ
ครับ
ไอ้ถากไฟอ่ะไอ้แบตเหรอ
มีแบตเตอรี่ด้วยครับผมใช้ มอเตอร์ พายก็ได้ มอเตอร์ก็ได้ได้หมดเลย
แล้วไปจักรมันเก็บอยู่ไหนอะหรือ
เป็นมอเตอร์มันแยกครับแยกกัน
นี่คลองเนี่ยไอโดเยอะ
เนี่ยผมว่าจะลองไปดูของนี่แหละ
เนี่ยตรงนี้เลย ตรงเนี้ยไอโดเยอะ
ตรงไหนครับ
ตรงนี้เนี่ยกงไปเนี่ย
อ๋อ ของ
คลองใหญ่เนี่ย
นี่ครับผมมาถึงแล้วนะครับนี่ดูคลองโคตรสวยอะแล้วดูที่ลงดิ
ตายไม่ตายสว่าง
นะ เนี่ยลงแบบลงง่ายเลยอะหมายสวยน้ำสวยนะครับ แต่ว่า ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะ ต้องมาลุ้นดูอีกทีนึงนะครับว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับแต่เท่าที่มองไปเนี่ยตอนนี้คือเห็นปลากายขึ้นน้ำแล้วครับแล้วมีชะโดขึ้นน้ำตัวหนึ่งนะครับผมอยู่กับปลากายเลยนะ เดี๋ยวเรารอเขาลดลงมาครับผมนี่ลงง่ายสุดๆเลยหมายนี้ ใครจะมานี่เทรลเลอร์ทิ้งลงได้เลยนะครับ นะครับ ดูสภาพหมายก็มีโอกาสเจอชะโดนะแต่ว่า น่าจะยากนิดนึงนะ ถ้าเทียบกับหมายเดิมนะครับหมายเดิมมันเป็นซุ้มเป็นพุ่มให้ตีไง แต่หมายเนี่ยมันแบบมันจะเป็นป่าถ้าส่วนใหญ่นะต้องตี อาจจะต้องย้ำๆหน่อยนะตามแนวชายป่านะครับ แต่หมายสวย น้ำสวยนะหมายแบบน่ามีคอกนะ ดูจากสภาพหมายแล้วอะ น่ามีคอกครับ นี่หมายนี้มีลุ้นเลยครับเพื่อนๆ เนี่ยครับซุ้มนี้ ลองดูนะครับผม ได้ไหมครับ
น้าแจ๊คปะเนี่ย
ครับผม <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จำได้เปล่า
ครับ
ที่ว่าให้ลงคำน้อยอ่ะ
อ๋อ <laughs> น้ำเพียบเลยข้ามน้อย ครับ
โดนกัดบ้างไหม
เพิ่งมาลงเมื่อกี้เลยครับเพิ่งย้ายมาจากคลอง20เป็นไงบ้างครับโดนบ้างไหมครับ อันนี้เหยื่อสดเหรอครับ
แต่ตามใต้ต้นไม้ก็มีขยับอยู่
ลองตีแล้วใช่ไหมครับ
นะลองเข้าอ่าวนั้นอ่ะปลาป่าเยอะ
อ้าวไหน
อ่าวที่น้าเข้ากับน้าเป็น ที่เคยเข้า
อ๋อนี่แหละผมว่าจะไปตรงนั้นแหละครับ
นั้นผมเข้าไปจับเยอะอยู่
อ๋อเอาเรือเข้าไปเหรอครับ
เรือพาย
อ๋อ
ปลาข้อก็มีแต่ไม่กินเลยหน้าเนี่ย
มาบ่อยไหมครับ
บอกบ้านผมอยู่ตรงแถวนี้
อ๋อ
ปลาคอกก็มันเหมือนมันระแวงคนเข้าไปทอดแหทอดอะไร
อ๋อเมื่อกี้ก็เรือทอดแหลำเพิ่งไป
เข้าไปทอด แก๊งนั้น
อ๋อ
ไว้ในแก๊งนั้น แต่เขาบอกเขาทอดปลา
ใช่ใช่ครับเขาบอกผมเหมือนกัน
แต่ปลาป่าเยอะ
อ๋อที่นั่นแหละตรงนั้นที่นั้นหนึ่งโดนขาดครับ เอาละครับขอบคุณมากครับ ก็เมื่อกี้เจอเจ้าถิ่นนะครับตกเหยื่อสดอยู่นะครับแล้วเขาก็เคยเอาเรือมาลงที่นี่บ่อยนะครับผมเป็นเรือพายนะครับผม ก็แนะนำเข้าไปหมายหนึ่งนะครับเป็นหมายที่ผมเคยไปกันนะหนึ่งนานละประมาณสัก2 ปีได้แล้วมั้งครับ เดี๋ยวเราลองไล่ๆไปเรื่อยๆครับผมเขาบอกว่าปลาค่อนข้างเคี่ยวเลยนะครับที่นี่นะครับ แต่ก็ลองดูครับผม สวยอะ หน้าตุงชะมัดเลย ต้องตีนานขนาดไหนเนี่ย ขึ้นน้ำหลายตัวแล้วนะ กลางๆเนี่ย ขึ้นแต่นั่นแหละ อุ้ย มีอะไรให้ได้ตื่นเต้นนะครับผม อุ้ยหนึ่ง หนึ่ง ไอ้ด้วนเอ้ยกัดแน่นๆเลย หางขาดเลยโอ้โห ส่งช้าไปหน่อยอุ๊ยนี่ไง มีให้ได้ตื่นเต้นนะครับ อุ๊ย ไอ้ป๊อก อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห ตีเพลินๆน่ะ ยังเลย โอ้โหไอ้ป๊อกไอ้ป๊อกตัวทำลายเหยื่อ โอ้โหครึ่งวันเพิ่งจะมาโดนปลาแบบว่าจังๆจังๆนะ แม่ เสียงลม เสียงลม อย่างกับพายุ อยู่ไม่ได้แล้วครับ และแก๊งนั้นน่ะตัวใครตัวมันเด้อ อุ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว เนี่ยดูดูดูโอ้โอ้ my god ต้องกลับแล้วครับผมต้องเพ่นนะกะว่าตอนเย็นนี่จะมีลุ้นปลานะโอ้โหดูฝนมาครับผม ลมแรงมากนะครับเนี่ยดู พายุชัดๆพายุชัดๆไปเดี๋ยวเราต้องรีบกลับแล้วครับผมไม่งั้นเดี๋ยวเปียกนะครับผมก็คลองที่2นะครับโดนปลา2ตัวนะถือว่า แย่มากๆครับคลองนี้ยังดีที่เมื่อเช้ารอดแห้วนะครับผมก็เป็นตัวแรกนะครับเดี๋ยวเราต้องรีบกลับครับผมก่อนที่พายุจะลงมานะครับตอนนี้ก็มีแต่ลมครับแล้วก็ข้างหลังมืดมากเลยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าแล้วกันครับผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมไปแล้วหนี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 